ผมอภิปรายเรื่อง ThaiPBS ปีที่แล้ว แล้วกลับไปดู ทีวีของท่าน ผมติดใจอยู่เรื่องหนึ่งคือไม่มีการโฆษณา ไม่มีการโฆษณานี่ แตกต่างจากช่องอื่นๆเดี๋ยวโฆษณาโน่นเดี๋ยวโฆษณานี่จนรำคาญ ก็ขอ ให้ทำเรื่องนี้ต่อไปเพราะท่านไม่ได้หารายได้ มีเงินงบประมาณ สนับสนุนท่านทุกรายการ บุคลากรในนั้นก็กินเงินภาษีอากร ของพี่น้องประชาชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท อันนี้คือผลิตรายการไม่ต้องไปหวังพึ่งสปอนเซอร์อะไร ผมชมรายการเพลงลูกทุ่งเก่าๆครับ เออดีเหมือนกัน เอาชายเมืองสิงห์เอาชาญเย็นแข โน่นสมัยหลายๆคนยังไม่เกิด ก็มีความสุขเออยังเอาพวกนี้มามาอยู่ แต่ผมติดใจครับวันนี้ไม่พูดไม่ได้ บางรายการ โดยเฉพาะรายการวิเคราะห์ข่าวเนี่ย ขออนุญาตตรงไปตรงมา ได้ทราบข่าวว่าล้มละลายมาจากช่องอื่น อยู่ๆก็มาโผล่ประมูลได้ เป็นชื่อบริษัทกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เป็นอะไรก็ไม่รู้ ผมว่ามันเอียงข้างไป เอาเงินภาษีอากรไปจ้างคนพันนี้ ถอดรายการนี้ออกได้ไหมครับ ถ้าไม่เป็นกลางถ้าเอียงข้างก็ไปตั้งโทรทัศน์ใหม่เลย เชิญแขกรับเชิญก็เอียงข้าง เช้ารัฐบาลเที่ยงรัฐบาล บ่ายรัฐบาลเย็นแถมรอบดึกด่ารัฐบาลอย่างเดียว ผมไม่ใช่ว่าอยากให้มาเชียร์นะครับ เอียงไปเหมือนกับเป็นโทรทัศน์ช่องของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งมันไม่ชอบโดยวิถีเอาเงินภาษีอากรไปทำอย่างนี้ ผมอยากให้ท่านเป็นอิสระ โดยไม่เอียงข้างไม่ต้องถูกด่าไม่ต้องมาเชียร์ เรื่องเลือกตั้ง ดีก็ท่านทำดีแต่วิเคราะห์การจับขั้วข่าวนี่มันเอียงแล้ว ชี้นำสังคมแล้ว ท่านไม่ใช่สถานีการเมือง ผมนี่เป็นประธานเอเชียอัปเดต D Station People Channel นี่คือทีวีเอียงข้างครับ ของผมเอียงข้างเชียร์เสื้อแดงอย่างเดียว แต่ของท่าน ThaiPBS นี่ ไปเชียร์ใครล่ะครับ พอเจอคนที่ กาแฟไม่ใส่น้ำตาลผมเปิดหนีเลย เพราะผมไม่ชอบตั้งแต่อยู่แถวบางนา ท่านครับ อย่าทำให้ ThaiPBS เสียเพราะคนคนนี้เลย ไปพิจารณาใหม่ว่าไปดูเทปย้อนหลังสิว่า คุณพูดเอียงข้างมากี่ครั้งกี่ครั้ง อย่าให้มีอีกนะครับ ถ้างบประมาณถ้าคุณไม่ปรับอะไรผมจะจองเวรจองกรรม เอางบประมาณไปจ้างคนมาตำหนิฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันไม่ชอบ โดยวิถีทางทีวีสาธารณะ ท่านที่เคารพครับ เกรงใจคนที่ดูด้วยนะครับ แน่นอนการเมืองมันเลือกข้าง การเมืองเหมือนลูกทุเรียน คนชอบก็ชอบคนไม่ชอบก็ไม่กิน แต่ว่า ThaiPBS อย่าเผลอไปทำกับเขาครับ ผู้ประกาศข่าวก็สูงอายุหน่อยของเรานะครับต้องต้องรักษาพันธุ์เก่าไว้ก็ดี ถ้าไปเปรียบเทียบความสวยสู้พิธีกรช่องอื่นไม่ได้ แต่ว่ายังสวยลึกๆอยู่ ผมพูดวันนี้อย่างตรงไปตรงมาอย่าโกรธกันครับผมที่เอ่ยถึงมันผมรู้จักเขาดี ไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนมาแกก็ด่าอย่างเดียวแหละ อาชีพแกเชียร์ไม่เป็น ไม่ทราบว่าเงินหมื่นที่ให้ไปเมื่อวานนี้ท่านคัดค้านหรือเปล่าไม่รู้ เพราะผมเลิกดูเลยวิเคราะห์ข่าว อย่าเอาอารมณ์ความรู้สึกความคิดส่วนตนที่เอียงใดข้างใดข้างหนึ่งไปออกรายการ ThaiPBS ซึ่งเก็บภาษีอากรไปจ้างเงินเดือนจ้างรายการของท่าน ท่านไม่ต้องไปหาสปอนเซอร์ หรือมีสปอนเซอร์ก็ไม่รู้ แขกรับเชิญวันนี้คุณ mark ไปเลยว่าต้องเป็นคนนี้คิดอย่างนี้พูดอย่างนี้มันก็ไม่ต่างจากรายการข่าวอื่นแล้วครับ จึงพูดตรงไปตรงมาอย่าโกรธกัน ตอบให้ได้ไหมว่าจะถอดรายการนี้ออกจากทีวีของท่าน ขอบคุณครับ
ท่านไม่ได้บอกรายการแล้วเขาจะถอดได้ยังไงท่านอดิศร เพราะฉะนั้นให้ท่านถอดอะไรท่านไม่ได้บอกชื่อเขาจะถอดได้ยังไงล่ะครับ
กาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาลครับ
ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับ ต่อไปนะครับท่านถากรตันคสิทธิ์เชิญครับ